เฮ้ยตกน้ำโอ้โห เรียบร้อยครับผมตกน้ำ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูค่าออกซิเจนมันกันครับ โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านเลยครับผม ยินดีต้อนรับสู่เกม Ark ในโหมด Brutal เช่นเคยครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาชุบอาเจนกันเลยนะครับอาเจนจาก dungeon ครับผมเลเวลประมาณ อ่าสี่ร้อยยี่สิบครับผมถ้าจับได้ก็เกือบเลเวลห้าร้อยครับผม เดี๋ยวเราชุบมันกันเลยดีกว่าครับผมนี่ชุบแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวนอนกันดีกว่าครับ มันจะทำให้ค่าอาหารเหลือศูนย์ครับผมแล้วเราก็จะสบายในระดับหนึ่งในการจับมันนะครับ อืมโอเคเดี๋ยวเรากดนอนกันก่อน กดนอนไปเลยโอเคครับผม แล้วก็กดนอนเป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราลงไปยิงมันในกรงเลยดีกว่าโอเคเอามันไปไหนแล้ว อ้าว อ้าว สรุปแล้วหายครับผมอาเจนหาย โอเคไม่เป็นไรผมกด save ไว้อยู่ เออผมกด save ไว้อยู่แล้วก็ ไปแบบ resave กันเลยครับผม อืม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองรอบสองกันเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองรอบสองกันเลย กด ชุบเสร็จเราก็รีบวิ่งขึ้นไปนอนบน หลังพาราเซอร์โทรศัพท์อาจจะแหลกๆหน่อยนึงครับผมต้องทำใจ เฮ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนมันจะหนีไหมมันไม่หนีไปไหนเลย นี่ไงกดนอนครับกดนอนไปเลย โอเคขอให้มันอยู่ขอให้มันอยู่ มันจะหายเหมือนตอนรอบแรกไหมนี่ไงนี่ครับผมยังอยู่เดี๋ยวเรายิงมันกันเลย อืมยิงใส่หนึ่งดอกสามดอกก็น่าจะสลบแล้วครับโอเค ไหนวะ โอ้ย เออนี่สองดอกครับผมไปแล้วครับสองดอก อืมสามดอกครับผมสามดอกก็น่าจะหนีแล้วเพราะว่าลูกดอกอาบยาสลบมันแรงครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะหนีไปไหน เฮ้ยตกน้ำโอ้โห เรียบร้อยครับผมตกน้ำ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูค่าออกซิเจนมันกันครับ ค่าออกซิเจนมันก็ ลดครับเดี๋ยวเราจะรีบจับรีบไปครับผมเพราะว่าค่าออกซิเจนมันลดลดแล้วอืม ยัดเนื้อน่องแล้วก็ยัดลงไปครับผมที่เหลือก็แค่รอให้มันกินแล้วเราจะได้มันจะได้ตื่นไวๆครับผม โอเค โอ้แบบนี้ก็สวยสิครับแบบนี้ก็สวยสิโอเคครับผม แล้วก็ได้มันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้านกอาเจนดันเจียน นี่เอาไว้มาแบบผสมพันธุ์กับไอตัวที่อยู่ในบ้านของผมเลยโอเคเดี๋ยวเราจะว่ายน้ำข้ามไปอีกฟากหนึ่งนะครับโอเค ไหนว่าไหนว่าโอ้เป็นตัวผู้ครับพอดีเลยครับผสมพันธุ์กันได้พอดีเลย เหมาะโคตรเหมาะเลยทีนี้ตอนผสมพันธุ์ครับผม ที่ขี่มันก็คาบไปตอนประมาณเลเวลเท่าไหร่ว่าจำไม่ได้เหมือนกันครับผมช่างมัน โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลย รีวิวค่าสถานะแล้วก็ status มันกันครับผม นี่สีก็ค่อนข้างสวยดีนะครับผมไม่ถือว่าอันนี้เกินไป สตาร์ stamina นะครับ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนัก หนึ่งพัน damage แปดร้อย ความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่งร้อย โอเคครับผมก็เอามาไว้ใช้ผสมพันธุ์โดยเฉพาะครับผม โอเค นี่สีโคตรสวยครับผม เสียดายผมปรับคุณภาพกราฟิกได้ประมาณแค่นี้ครับผม ไม่งั้นมันจะเด้งออกจากโทรศัพท์ผมทันทีครับผม โอเค อะไรวะเนื้อเน่าอะไรบ่อยจังวะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรา นี่สีโคตรสวยนะบอกเลย โอเค สีโคตรสวย นี่ครับผม นี่นี่สีโคตรสวย เดี๋ยวเราคีบอังโลก่อนครับ เดี๋ยวเราจะปั๊มเวลให้มันครับ นี่ ก็มาถึงขั้นตอนการปั๊มเลเวลให้มันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฆ่าสไปโนซอสรัสนะครับ เลเวลสี่ร้อย จัดมา สไปโนนี่ โอ้ เวลสูงดี เป็นตาจับดีแท้ครับ part หน้าผมว่าจะมาจับสไปโนดีกว่าครับ โคตรสูงเลย
A few moments later.
โอเค หนีไปไหน โอเคครับผม นี่เวลเด้งเลย เวลเด้งเลย ค่า ค่าทีเดียวเวล เวลเด้งเลย เดี๋ยวเราไปอัพสถานะให้มันดีกว่า damage ก็พอแล้วครับ แปดร้อย อัพความเร็วเคลื่อนที่ไป เฮ้ย อย่าดูดีกว่า ความเร็วเคลื่อนที่ อันนี้เอาอะไรดี ผมเอาเป็นน้ำหนักดีกว่าครับ เพราะว่าน้ำหนักอาจจะได้ใช้เยอะกว่า โอเค เฮ้ย ยังอัพได้อีกเหรอวะ เฮ้ย นี่ไงขึ้นมาตั้งเท่าไหร่ ขึ้นมาตั้งสามเลเวลเลย นี่ อัพน้ำหนักไปอีกสอง เฮ้ย น้ำหนักอีกหนึ่งนี่ว่า น้ำหนักอีกหนึ่ง แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่สักหน่อยหนึ่ง เออ โอเค นี่ครับผมก็แปดนาทีแล้วครับ ตอนนี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้ครับผม กับ อ่า อาเจนดันเจียนครับผม โอเค